สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักอาชีพอิสระทุกท่านนะครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะครับยืนอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอน หรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับชาวบ้านก็เรียกว่าซอยทหารอากาศนะเนื่องจากอยู่ใกล้กองทัพอากาศไทย นะครับแล้วก็สน.บางเขน นะครับบิ๊กซีสะพานใหม่นะครับ อัตราค่าซอยนะครับช่างใหญ่ตัดผมหัวละพันนะไม่ได้ตัดฟรีนะครับบางท่านก็บอกว่า เห็นช่างใหญ่ซอยผมสวยอยากจะมาตัดเป็นนางแบบ ไม่ได้รับนางแบบนะลูกค้าจริง ขอขออนุญาตขอความรู้ข้อลูกค้านะครับทุกท่านบางท่านก็ไม่ให้ถ่ายบางท่านก็ให้ถ่ายวิดีโอนะ นะครับช่างใหญ่ก็สอนลูกศิษย์ลูกหานะครับทั่วประเทศทั่วโลกเลย นะครับอยากจะตัดผมก็จองคิวมาครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ นะครับอย่าจู่โจมมานะลูกศิษย์ลูกหาก็ผมก็สอนนี่ก็ลูกศิษย์ผมอายุหกสิบเอ็ดนะชื่อช่างป้อมนนทบุรีอยู่หน้าวัดกู้นะครับหมู่บ้านเปี่ยมสุขนะ นะครับวันนี้ถ้าลูกค้าอยากจะได้ผมทรงอะไรครับเนี่ยวันนี้
ทวิกี้ทุยกลางค่ะ
บอกหน่อย ก็ หาข้อมูลลูกค้านะครับก่อน ก่อนที่จะลงน้ำนะ ก่อนที่ผมมันจะเปียกนะครับดูว่าผมมันอยากโศกมันบิดตัวตรงไหนบ้าง นะครับ ทวิกกี้นะครับสัญลักษณ์ของเขาก็จะจอนหวานลากไซหวานนะ ท้ายทอยนะครับคอเคลียร์ ตัดตามสั่งเลยจะเอายาวเอาหวานเอาทุยนะครับ
ไม่ไม่ยาวนะคะปลาย
เอาความยาวเท่าไหร่ข้างๆเอาทัดหูได้ใช่ไหม
ๆใช่
นะครับมันก็จะลูกผสมก็จะยาวลงไปหน่อยนะครับ ทีนี้มาแอบดูนะครับมีผมย้อนไหมยกดู นี่เห็นผมมันย้อนมันอยู่นี่เดี๋ยวต้องตัดทิ้งตรงที่มันย้อนย้อน นะครับสองฝั่งเลยนะครับย้อน มันเกยเยอะไหมย้อนหรือว่าเกยครับ ความทุยนะครับลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
ลาดสวายค่ะ
ลาดสวายอำเภอลาดสวายใช่ไหม
จ้ะ
จังหวัดปทุมธานีนะครับเห็นความทุยเข้ามา
ตำบลตำบลลาดสวาย
ตำบลลาดสวายบ้านเลขที่เท่าไหร่
สามสิบเก้าทับหกสิบสี่
ตอบสามสิบเก้าทับหกสิบ
สี่
หกสิบสี่นะครับก็ เป็นคนปทุมธานีนะนะครับ ช่างใหญ่ก็ไปสอยมะม่วงบ้านดรกนกนะ ขออภัยสวนนะครับสวนมะม่วงของดรกนกนะที่คลองสิบสามนะ
อืม
ไกลมากเลย แต่เขาไปนะครับ วิธีการตัดทรงทวิกกี้นะครับ นะครับง่ายๆเลย ผมก็จะหาอะไรหาฐานทรงก่อน หาความยาวก่อนลูกค้าแสกข้างนี้ใช่ไหมครับ
เยอะไป ขึ้นมาหน่อย
เยอะไปหัวเถิกจะล้านแล้วใช่ไหมเนี่ย ใครเป็นคนแสกเขาชื่อช่างป้อมนะเป็นคนแสกให้
จ้ะ ตัวเอง
นะครับช่างป้อมนนทบุรี นะครับ ความยาวนะถ้าเอาทัดหูได้ก็ให้ต่ำกว่าติ่งหูประมาณสักเซนหนึ่งวันนี้นะครับ สวยๆผมจะขึ้นทรงด้านข้างนะทีนี้ ผมจะ ตัดด้านข้างให้ดู advance เลยนะครับ ตัดผมเป็นแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาตัดเฉพาะด้านหลังเดียวนะ จะตัดตรงกันตรงไหนก่อนก็ได้นะ แบ่งผมนะครับหน้าหูหลังหูนะเนี่ยเห็นไหม กรีดเลยชั้นที่หนึ่ง ดึงผมนะครับ สี่ห้าองศาก็อากาศว่าให้มันยาวเท่านี้ใช่ไหม แล้วก็ อ้าปากกรรไกรนะครับ สองมิลนะครับเพื่อจะถากออกนะ ถากผมออกเนาะ แล้วก็ตัดตึ้ง ตัด ประมาณนี้ เอาชั้นที่สองลงมา ยกผมนะครับสี่สิบห้าองศา นะครับ แล้วผมก็ตัด ตึ้ง มา แล้วก็ดึงผมมาเท่าไหร่ นะครับสี่สิบห้าองศาหลอมแหลมหลอมแหลมตัดซิกแซกพอ ไม่ต้องถากเนื่องจากอะไร ก็ผมลูกค้าบางอยู่แล้วนะตรงนี้ชั้นที่สามมันบาง นะก็ กรีดผมนะครับทะแยง โน้มผมไปข้างหน้าเท่าไหร่ สี่สิบห้าองศาแล้วก็ตัดต่ำกว่าคิ้วประมาณเท่าไหร่ หนึ่งเซนนะครับ เก็บไปปลายออกนะ ความยาวกี่นิ้ว ก็อากาศนะครับสี่นิ้วเป๊ะเลย นะครับ สี่นิ้วมันก็จะอะไร มีการทิ้งโค้งนะครับทัดหูได้นะ มันจะได้ไม่สั้นเห็นไหมทัดหูสบายอยู่แล้ว ซ้ายขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมจะมาตัดด้านซ้ายให้ดูนะครับจะได้ไม่หลงไม่ลืมกัน นะครับอยู่ระหว่างที่เรากำลังร้อนๆนะครับ กำลังอุ่นๆร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้เรา สมาธิจำแม่นนะมันจะได้ไม่เผลอเลย กรีดชั้นที่หนึ่งกรีดลงมา ความยาวเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรีด อ้าปากกรรไกรนะครับสองมิล ทากออก แล้วก็ตัดออกประมาณนี้ตัด ตึ้ง มันก็จะต่ำกว่านะ ต่ำกว่าติ่งหูนะครับ หนึ่งเซนเอาชั้นที่สองลงมานะครับแล้วมันบางก็ตัดตรงๆเลย ทากออกนิดนึง ความยาวหน้ามันสั้นอยู่แล้วเนี่ย นะครับเราก็อะไร ดึงนะครับสี่ห้าองศาแล้วตัดเลย
ซอยซอยอะไรคะพหลโยธินห้าสิบสองไหมคะ เดินเดินเข้ามาหรือเดินเข้ามาหรือยังคะ
ตัด
โอ้เลยเลยแล้วค่ะ เลยแล้วค่ะ ที่ที่จะเจาะ เออพี่ถึงลิสาคลินิกทันตแพทย์ทันตกรรมไหมคะ
ดึงลงมาแล้วตัด ซิกแซก ซิกแซก ดึงดูซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ครับดึงลงมา ข้างนี้ยาวข้างซ้ายยาวนิดนึงก็ตัดโชะ นะครับ มาดูด้านข้างนะ ด้านข้างนะมันจะไปยากอะไร กรีดมาเลยนะครับ กรีดมาเลย โน้มผมมาข้างหน้าเล็กน้อยเห็นใกล้ลายไหมเนี่ย กดหัวลงนิดนึง ตัด ผมตัดอะไรตรงๆไปเลยนะ แล้วก็อะไร แล้วผมก็ ห้าปากไกลสองมิลแล้วถากให้มันบาง ครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน ดึงมาสี่ห้าองศานะครับกรรไกรกดเหนือไปหู แล้วก็ตัด แล้วก็ถาก ข้างหลังนี่เอาสั้นได้ไหมครับป้า หรือจะยาวหน่อย
ก็ไม่สั้นมาก
เอาพอดีพอดีแล้วกันนะ
จ้ะ แต่ไม่ชอบบางๆนะ
ชอบหนาใช่ไหม
จ้ะ ที่มัน
ถาก ตัด ข้อมูลครับ ยก ถือสามขึ้น แล้วก็ตัด ตัดความยาวออก ยกใกล้ลายยกตัด แล้วก็ ตัด เราตัด standard ไปก่อน ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นเราก็ค่อยตัดสั้นให้เขาอีก เราจะไปสั้นก่อนที่เขาจะสั่งก็ ถ้าอะไร ถ้าเขาบอกมันสั้นไปอ่ะช่างก็เป็นลม ไม่ถามลูกค้าตัดไป ผมมันบิดตัว ดึงนะครับสี่ห้าองศานี้ไม่ต้องยกสูงนะ ลากลงมาตัดซิกแซก ลากลงมา เช็คแนวตั้งนะตัดแนวนอน บึงผมตั้งฉาก ตัดเลย ความยาวก็อากาศสี่นิ้ว ความยาว เท่านี้นะครับความทุยเอาแค่อะไร ทุยกลาง ยีเสยมาหลังบ้านนะ ยกขึ้นสับแซก ผมยกเก้าสิบองศาเพื่อ ให้ทุยมันสูงหน่อย ทั้งทั้งที่เรากำหนดทุยกลางนั่นแหละ แต่ว่าเป็นผมส่วนด้านหน้าไงเกินก็สอยออก นะครับ ยกขึ้นมานะครับ ตัด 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 แสกกลาง ยกเช็คปลายเอาออก นิดหน่อย หวีให้เร็วตัดให้ไวระวังนิ้วมือ เตรียม นีโอพัตเตอร์ พลาดก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ตัดต่อ ถ้าเข้าลึกถึงหนังกระดูกก็ไปเย็บนะ ลูกค้าชอบหนาๆใช่ไหมเราก็จัดหนาๆให้เขานะครับเราอย่าไปทำบาง
ไม่ต้องหนามาก <laughs> ไม่ต้องหนามาก
อะไรนะ เอาไม่ต้องหนามากอีกนะเบรกอีกไม่ต้องหนามากเราก็ จัดให้ standard ของเราไปนะ นะครับ ที่ถือปัตตาเลี่ยนมาเนี่ยเราต้องการแต่ผมจะมาจัดการอะไร ผมย้อนเนี่ยตรงเนี้ย นะเอาออก นะ เอาออก นะ ผมมันบิดตัว บิดเราก็ลากนะครับมันบิดไปขวาเราก็ลากมาซ้ายนะ บิดไปซ้ายเราก็ลากมาขวานะครับ เอาใจยากมากเลยผมย้อน นะเราก็หาวิธีทำงานให้ได้แล้วกัน นะครับทีนี้เราก็มาอะไร ยังขอนิดนึง เห็นไหมมันเป็นบ๊อบผสมทวิกกี้นะทรงนี้ นะครับ ลูกผสมลูกผสม หรือว่าเรียกอะไร บ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้ก็ได้นะก็ไม่ได้ผิดนะ ตัดนะ นี่หนาใช่ไหม หนาแล้วก็กรีดออก Black scissor มา หวานหวาน Black scissor อย่าให้มันกระด้างให้มันผิว ให้มันอะไร soft นะ สไลด์มันเป็นจีบๆ อย่าให้มันแข็งกระด้าง ให้มันนุ่ม เนี่ย ห้าม scissor ออก มันหนาใช่ไหมหลังไม่หูนะครับ ซอยออกหน่อยนะ ทีแรกลูกค้าสั่งหนาใช่ไหมผมก็ไม่กล้าสไลด์บาง พอลูกค้าบอกว่ากลัวจะมันจะหนาไปกลัวจะแข็งลูกค้าว่าเอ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 าบางหน่อยก็ได้ เราก็ต้องมาซอยออกอีกนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับลูกค้าสั่งปั๊บเราก็รัวปั๊บเลย นะครับ อย่าไป อารมณ์เสียใส่ลูกค้านะลูกค้าผู้ใหญ่ ค่ะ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  ตัดดีถูกใจลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะเขาจะสั่ง ถ้าเรานะครับไม่เป็นกันเองลูกค้าเขาก็จะเก่งๆนะ เขาไม่กล้าสั่งเยอะแยะ เพราะกลัวช่างอารมณ์เสีย เราก็ปรับนะครับอารมณ์ให้แบบกลางๆไว้ นะครับเอาใจลูกค้า ลูกค้าผู้ใหญ่เงินเยอะนะจะบอกให้ สวยนะครับขอให้สวย แพงเท่าไหร่ก็จ่าย รถคันละล้าน รถคันละล้านแปดเขาตัดสินใจเป็นสองวินาทีนะ ไอ้ตัดผมหัวละห้าร้อยหัวละพันนะ มันไม่ได้แพงนะ ใช้กรรไกรด้ามละสองหมื่นด้ามละหมื่น จะมาตัดผมหัวเท่าไหร่สองร้อย มันไม่เหมาะสมนะ ครับ รู้สึกนุ่มไหมกรรไกร ไม่กระด้างนะ นะ มีเสียงนะครับจากปากลูกค้า ว่ามันดีนะ Back scissor ผมลูกค้าก็แห้ง ไปย้อมสีมามันก็กระด้าง กระด้างด้วยอะไรไฮโดรเจนกัด แล้วก็อะไร ค่อยๆตัดไป ค่อยตัดไป ค่อยกรีดไป กรีดไป แล้วก็ตัด หนาใช่ไหม ชั้นที่ หนึ่งกรีด ชั้นที่สอง back scissor รัวๆไปเลย ตรงไหนบางตรงนี้บางก็อย่าไปยุ่ง ดูข้างหน้าดิ back scissor จับอะไร stroke cut จับ stroke cut ดูซ้ายขวา ความ จุดจรเท่ากันไหม ข้างซ้าย ยาวไปนิดหนึ่ง ยาวไปนิดหนึ่งจะไปยากเลยแล้วก็แต่งออก สไลด์ออก วัดดูอีกที โอเค งามแล้ว สบายใจอีกสามเดือน นะครับทีนี้ก็ยกขึ้นมานะครับ สไลด์ ยกขึ้นมา สไลด์บิด stroke cut stroke cut วันนี้ได้ยกกระบังไหมหรือว่าธรรมชาติ
ไม่ใช่
ไม่ให้มันสวยไปถึงลาดสวายเหรอ
อืม
จะยกซะหน่อยไหมเอาใส่มูดนิดนึง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง มักน้อยพอแล้วชีวิตนี้ ครับกลัวแก่เหรอ ไม่ต้องกลัวครับ ยกขึ้นมา stroke cut นะ โกยๆมาหลังบ้าน นะ แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย มันจะไม่หนำใจแล้วก็ซอยอีกหน่อยได้ นะ กรรไกรช่างใหญ่หมดคมนะต้องส่งไปรับคมที่ญี่ปุ่นนะ
อืม
นะครับ ไปรับแห้งด้วยนะครับไม่ได้รับเปียก นะ มันถึงจะอะไร ซอยผมได้หวานนะได้สวย มันกระเดือดก็ พอยแล้วนะ ดึงดูซ้ายขวามา ความยาว เขย่าให้ผมมันลอยขึ้นมาสะบัดสะบัดบนอากาศ นะครับพอลอยขึ้นมาบนอากาศแล้วก็ไกลๆเข้าไปแงบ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  ยิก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 ไปนะครับระวังที่เจาะหัว ระวังไปไกลเจาะหัวลูกค้าด้วยนะให้ระวัง อย่าประมาทนะ ครับพอเราสไลด์ซอยจนเหนื่อยแล้ว สวยแล้วเราก็เลิกนะครับให้ลูกค้าดูข้างหลัง เห็นไหมความยาว ความความยาวเป็นไงพอดีไหม
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดูข้างซ้าย เห็นความทุยไหม ความทุยอยู่นี่นะครับ
จ้ะ
นะครับก็ ความทุยช่างใหญ่นะครับ การันตีให้สามเดือนนะเก้าสิบวัน ผมจะห้อยลงไกลนะครับตอนนี้มันมันขึ้นมาอยู่ที่อะไร สะพานใหม่นะครับกลางใบหู พอมาอีกสามเดือนปั๊บมันจะห้อยลงไปถึงอำเภอลาดสวายเลย กลับไปสู่สถานะเดิม มาดูวิธีการไดผมนะครับก็ไดให้เข้ารูปเข้าทรง นะ วันนี้ลูกค้าผมจะใส่แว็กแล้วก็สเปรย์ให้หน่อยนะ เอาให้อยู่ไปถึงลาดหลุมแก้วไหม หรือเอาแค่ลาดสวาย
อืม
ความแข็งอะ
ไม่สว่างก็พอ
เอาลาดสวายก็พอนะ ดึงดูนะครับ ซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ข้างนี้ยาว ข้างนี้สั้นนะ ครับ ดูอะไร มาดูจุดจรนะ จร ข้างนี้ยาว ข้างนี้สั้นนะ แล้วก็แอบมาแต่งตรงนี้อีกนิดนึงนะ แต่งตรงนี้หน่อย ผมตรงนี้มันอะไร ผมมันชี้ มันบิดตัว เห็นไหมผมเอากรรไกรฟันปลามาพอยคัตติ้งยังได้เลย นะครับ ดึงดู ใช้ได้ ใช้ได้แล้วก็ไป ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ เป็นวิทยาทานนะ ก็ขอให้คุณลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม ก็ขอให้อายุ ย้อนอายุได้นะครับให้แข็งแรงเหมือนอายุสิบสี่นะ ทำธุรกิจก็ขอให้สำเร็จครอบครัวมีความสุขความเจริญ นะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับใส่แว็กนิดหน่อย ผมถามว่าจะเอาแข็งไปถึงไหน ลูกค้าบอกว่าเอาแค่อำเภอลาดสวายก็พอ นะครับ นะครับไม่ต้องถึงลาดหลุมแก้วนะ ใส่แว็กจัดทรงนะเขย่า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 โกยมาหลังบ้านโกยมาเลย นะครับ ผิว ดังสายลมและแสงแดดนะ ไม่ต้องไดเอาเป็นเอาตายนะไดแค่จัดทรงให้ลูกค้าสวยๆออกจากร้านก็พอ นะครับถ้าจะเอาแข็งก็ว่ากันอีกทีนะครับ ใส่มูสผสมอาหารผงขีดสเปรย์อัดเต็มที่นะครับ ทรงยอดนิยมนะ บ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้นะครับมันลูกผสม จะเปิดหูคว้านหูนะครับปิดหูทัดหู up to you ตามอัธยาศัยนะ นะครับเห็นไหม จะจัดนะครับจัดให้มันหวานๆนะครับเจี๊ยบๆหน่อยก็ได้นะ หวานๆหน่อย ใส่แว็กอีกสักหน่อย นะครับใส่ตรงไหน
ผม
เซตให้มันเกาหลีหน่อย เกาหลีก็เรา
อืม อืม
เซตให้มันธรรมชาติ ธรรมชาติจัดวาง เมื่อคืนนี้ฝนตกไหมลูกค้าที่ราชสวาย
ตกค่ะ
ตกแรงไหม
ตกแรง
ที่นี่ก็เหมือนฟ้ารั่วเลย
อืม
แต่น้ำไม่ท่วมนะ
อ่า
วันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ ขอบคุณลูกค้าครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งใส่เพิ่งใส่